และเรื่องต่อไปที่ผมอยากจะพาทุกคนไปโฟกัสกันนะครับ ผมขออนุญาตสลับ mood ท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ เพราะว่าวันนี้ผมมีน้องๆตัวแทนศิลปินไอดอลจากวง Silver Lining ที่จะมาแจกความสดใสให้กับทุกๆคนครับ
สวัสดีค่ะพวกเรา Silver Lining ค่ะ
แสงดาวมันสั่นไหวจากภายในยังคงหมุนคอยแผ่สัญญาณให้ไกลออกแม้ได้คำตอบอย่างเดียวดาย แม้ใครแต่ไก่ดาบลงเหล่าดวงดาวยังเฝ้ารอ ว่าภายในยังมีพลังงานที่คงหมุนไม่สลายระยะทางห่างไกลยังมีดวงดาวที่คอยเป็นจังหวะที่ออกมาด้วยแสงภายในกำหนดให้ทำนองเคลื่อนไหวผ่านไปแล้วผ่านมาชั่วฟ้าไม่ช้าก็ดับลงไปทางกลางแกนดาวรอบวนเป็นจังหวะลดความถี่ยังช้าช้าทำนองบรรเลงที่คงจะมืดดับไปและเพียงกาลเวลา
ก็วงของเรานะคะจะมาพร้อมกับคอนเซปต์ something good can be found in bad situation ค่ะ ก็คือพวกเราเนี่ยจะเป็นเรื่องดีๆ ในวันแย่ๆของทุกคนค่ะ ก็ตามชื่อวงเลยก็คือ Silver Lining เนี่ยจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ ที่แบบว่าเวลาพระอาทิตย์เนี่ยอยู่หลังก้อนเมฆนะคะ แล้วแบบส่องแสงออกมาก็จะมีเส้นเป็นสีทองสีเงินค่ะ อันนั้นนะคะเขาจะเรียกว่า Silver Lining ก็เหมือนแบบว่าเป็นแสงสว่างในวันที่แบบว่าฟ้ามืดครึ้มของทุกคนค่ะ มีกันเจ็ดคนค่ะ ก็จะมีหนูทอไหม มิโอะ แล้วก็จะมีพี่เฟฟ พี่ไอมี่ พี่ไอ พี่มูนิน แล้วก็เมลี่ค่ะ
ก็เพลง PULSAR นะคะ เป็นเพลงซิงเกิลที่ สอง ของเรา ซึ่งแนวเพลงของเพลง PULSAR รอบนี้นะคะ ก็จะเป็น Hardcore อี ดี เอ็ม ค่ะ มีจังหวะที่สนุกแล้วก็เต้นไปกับพวกเราได้เลย แล้วก็คอนเซปต์ของเพลง PULSAR นะคะ ก็คือรอบนี้เนี่ยเราจะพูดถึงอะไรที่ไกลตัวออกไปไม่เหมือนกับซิงเกิลแรกของเรา Unbelieve นะคะ ที่จะพูดถึงอะไรที่ใกล้ตัว แต่ PULSAR เนี่ยจะพูดถึงปรากฏการณ์ทางอวกาศนะคะ ซึ่งก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่ดาวนิวตรอนเนี่ยจะหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วก่อนที่จะสิ้นอายุขัยของมัน ถ้าเรามองจากโลกเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นดาวกระพริบกระพริบเป็นแสงออกมานะคะ ซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณว่าอันนี้คือแสงสุดท้ายของมันก่อนที่จะสิ้นอายุขัยไปค่ะ
คือเพลงนี้นะคะเราจะมี break dance ที่มันมากๆ คือเราจะมีสูตรค่ะ คือทุกคนสามารถ replay ได้นะคะ ถ้าฟังไม่ทัน มันจะคือหลังหน้าหลังหน้าหน้าหลังหลังหน้าหลังหน้าหลังหน้าหน้าหลังหลังหน้าค่ะ วนไปสี่รอบ
ค่ะสำหรับวงเรานะคะ สิ่งที่ทุกๆคนเนี่ยจะจำได้เลยก็คือวงเรามี stand ค่ะ เวลาถึงท่อนใครแล้วเนี่ยก็จะเหยียบ stand ขึ้นไปแล้วก็แสดงพลังของเราออกมาค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ วงเราเนี่ยเป็นแนวเพลงที่ชวนให้ทุกคนเนี่ยสามารถเต้นตามไปกับพวกเราได้ แล้วก็จะมีช่วงจังหวะให้ผู้ชมเนี่ยปรบมือแล้วก็มีส่วนร่วมกับเราบนเวทีด้วยค่ะโอ้สำหรับ stage แรกของเรานะคะ ก็เป็น stage เปิดตัว เมมใหม่สามคนด้วย แล้วก็เป็น stage เปิดตัวซิงเกิลใหม่ PULSAR ด้วย ก็จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ก็รู้สึกว่าแบบเป็นเราก็เป็นไอดอลครั้งแรกด้วย ใช่ แล้วก็เป็นเวทีแรกของเราทำให้รู้สึกว่าเออการที่เราได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยรู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นไอดอลแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนในวันนั้นด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่า จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ของหนูก็อย่างที่มิโอบอกนะคะ ว่าแบบพวกหนู สาม คนที่เป็น member ใหม่ก็คือเป็นไอดอลครั้งแรกกันทุกคนเลย ก็แบบว่าตื่นเต้นกันมากๆก่อนขึ้นเวทีคืออยู่กันอย่างนี้ แกแกแกอยู่อย่างนี้
แล้วก็มี สวดมนต์ก่อนขึ้น stage ด้วยค่ะ
คือแฟนคลับถ่ายมาคือแก๊งสามจิ๋ว member ใหม่สามคนไหว้เวทีก่อนขึ้นทุกคน ใช่ค่ะ ก็แบบตื่นเต้นกันมากๆ แล้วก็แบบรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาทำตรงนี้แล้วก็ ตื่นเต้นมากจริงๆ เพราะวันนั้นคนเยอะมากเลยเนาะ ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็แบบมอบความรักให้เรามาเสมอค่ะ ก็แบบว่าขอบคุณที่ทำให้พวกเรารู้สึกคิดถูกมากๆที่เลือกมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ส่วนตัวของหนูนะคะ หนูแบบว่าจริงๆ หนูอยากเป็นมาตั้งแต่แบบสิบกว่าขวบแล้วแหละ แต่ว่าหนูยังไม่เคยมีโอกาสได้เป็นค่ะ แล้วพอได้มีโอกาสจะมาอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าแบบ ถ้าในอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าหนูมองกลับมา ถ้าหนูไม่รับโอกาสตรงนี้ไว้หนูต้องเสียใจมากแน่ๆ ก็เลยแบบว่า มาเป็นทอไหม Silver Lining อยู่ตรงนี้ค่ะ เย่
สำหรับมิโอะนะคะก็คล้ายๆทอไหมเลยเป็นความฝันจริงๆเป็นความฝันที่เคยเก็บไปแล้วด้วยซ้ำว่าแบบเออไม่เป็นไรเราไม่ได้เป็นไอดอลก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพอมีโอกาสได้มาเป็นเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะรับโอกาสนี้เข้ามานะคะแล้วก็ อย่างที่ทอไหมบอกเลยว่ารู้สึกว่าแบบเราได้เห็นไอดอลที่อยู่บนเวทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาแบบมีที่ของเขาได้เปล่งประกายมีแบบว่าได้แสดงอะไรที่สื่อถึงตัวเองออกมาเนี่ยก็รู้สึกอยากจะทำแบบนั้นบ้างจนได้มาอยู่ตรงนี้แล้วเราได้เป็นแบบเขาแบบที่เรามีไอดอลเป็นของเราแล้วก็แล้วเราได้มาเป็นไอดอลของหลายๆคนเนี่ยก็เลยรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
วันไหนที่เราเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็ยังจะมีแบบว่า มีสมาชิกวงคนอื่นที่พร้อมจะแบบว่ารับฟังเราทุกเรื่อง แล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักกับเราตลอดเลยค่ะ ก็แบบเป็นเรื่องดีๆของหนูที่เป็นการมาเป็น Silver Lining ตรงนี้ค่ะ มิโอล่ะ
ขอลอกคำตอบเลยค่ะเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็อย่างน้อยในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยนะคะแล้วก็ก็รู้สึกว่าไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วค่ะเพราะว่ามี Silver Lining มีพวกเราแล้วก็มีพวกคุณแฟนคลับค่ะ
คือความฝันก่อนหน้านี้ที่หนูตั้งเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเดบิวต์คือหนูอยากได้ยินคนตะโกนชื่อตัวเอง ซึ่งอันนั้นสำเร็จไปแล้ว ใหญ่กว่านั้นเมื่อกี้มิโอพูดอยู่ว่าอยากไปไหนนะ
จริงๆแล้วอยากมีแฟนคลับเยอะๆแล้วก็ไปขึ้นโชว์ที่ราชมังค่ะหนูอยากมีแฟนคลับ หกหมื่น คนเชียร์ชื่อ Silver Lining ออกมานะคะแต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับหนูเองเนี่ยก็การที่แบบหนูบอกทุกคนไว้ตั้งแต่เดบิวต์เลยว่าเป้าหมายในการเป็นไอดอลของหนูคือการได้ยินเสียงเชียร์ Silver Lining ได้ยินเสียงเชียร์ชื่อมิโอะออกมานะคะซึ่งหนูก็ได้ยินแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะได้ยินอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆทั้งตลอดการเป็นไอดอลของหนูเลยค่ะ
ก็พวกเรานะคะ Silver Lining ขอฝากผลงานซิงเกิลที่ สอง ของพวกเราเพลง PULSAR ไว้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปด้วยกันกับเพลงนี้กับพวกเรานะคะ
ค่ะก็สามารถติดตามพวกเรา Silver Lining เนี่ยได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok แล้วก็ X นะคะที่ Silver Lining Idol ก็สามารถติดตามตารางงานของแต่ละอาทิตย์ของเราแล้วก็มาเจอพวกเราแล้วก็มาเต้นหลังหน้าหลังหน้าหน้าหลังหลังด้วยกันนะคะไว้เจอกันนะคะ